กระบี่เป็นจังหวัดในภาคใต้ของประเทศไทยที่มีชื่อเสียงในฐานะเมืองท่องเที่ยวสำคัญแห่งหนึ่งมีสถานที่ท่องเที่ยวหลากหลายที่ดึงดูดใจนักเดินทางเช่นชายหาดที่ขาวสะอาดน้ำทะเลที่ใสสะอาดแนวปะการังอันงดงามถ้ำที่เต็มไปด้วยความน่าตื่นตาตื่นใจและหมู่เกาะขนาดเล็กใหญ่มากกว่าหนึ่งร้อยเกาะนอกจากความโดดเด่นด้านการท่องเที่ยวแล้วกระบี่ยังเป็นจังหวัดที่มีบทบาทสำคัญด้านการเกษตรโดยเฉพาะการปลูกพืชเศรษฐกิจอย่างปาล์มน้ำมันในปริมาณมาก รัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจึงให้ความสำคัญกับการพัฒนาและสนับสนุนเกษตรกรอย่างเต็มที่เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ ซึ่งสำนักงานสหกรณ์จังหวัดกระบี่เป็นหน่วยงานภายใต้สังกัดกรมส่งเสริมสหกรณ์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ตั้งอยู่บนถนนสีตรังตำบลกระบี่อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ มีบทบาทสำคัญในฐานะองค์กรที่มุ่งเน้นการเรียนรู้และการมีส่วนร่วมของประชาชน โดยเน้นการส่งเสริมและพัฒนาขบวนการและกลุ่มเกษตรกรมุ่งหวังสร้างความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ในสังคมพร้อมทั้งปลูกฝังค่านิยมที่ช่วยผลักดันการพัฒนาอย่างยั่งยืน เป้าหมายสำคัญของหน่วยงานคือการส่งเสริมให้สมาชิกทุกคนในทุกกลุ่มได้รับสิทธิ์ในที่ดินทำกินอย่างถูกต้อง ครบถ้วนสามารถทำการเกษตรได้อย่างเหมาะสมสร้างผลผลิตและรายได้ที่มั่นคงมีคุณภาพชีวิตที่ดีและความสุขที่ยั่งยืนควบคู่ไปกับการสร้างแรงจูงใจและขวัญกำลังใจให้แก่ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมทั้งสนับสนุนการดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาลอย่างเต็มที่ บุคลากรสำนักงานสหกรณ์จังหวัดกระบี่มีทั้งหมด หกสิบสอง คนแบ่งเป็น ข้าราชการ ยี่สิบเก้า คน ลูกจ้างประจำ หนึ่ง คน พนักงานราชการ สิบเจ็ด คน และพนักงานจ้างเหมาบริการ สิบห้า คน นายพิพัฒน์ นาคธรณินทร์สหกรณ์จังหวัดกระบี่ กลุ่มจัดตั้งและส่งเสริมสหกรณ์ประกอบด้วยข้าราชการจำนวน สี่ คน และพนักงานราชการจำนวน สอง คน กลุ่มจัดตั้งและส่งเสริมสหกรณ์อยู่ชั้นหนึ่งของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดกระบี่มีอำนาจหน้าที่ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ศึกษาวิเคราะห์ความเป็นไปได้และให้ความเห็นในการขอจัดตั้งสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรของกลุ่มบุคคล รวมทั้งติดตามและประเมินผลการดำเนินงานของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรภายหลังการจัดตั้ง สอง ดำเนินการเกี่ยวกับการรับจดทะเบียนการควบการแยกการเลิกการชำระบัญชีการแก้ไขเพิ่มเติมข้อบังคับระเบียบของสหกรณ์กลุ่มเกษตรกร สาม ดำเนินการเกี่ยวกับงานด้านกฎหมายว่าด้วยสหกรณ์และกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้อง สี่ ศึกษาวิเคราะห์ประสานและดำเนินงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและโครงการพิเศษ ห้า ส่งเสริมและพัฒนาสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรให้ยกระดับชั้นความเข้มแข็งและรักษาระดับชั้น หก เผยแพร่และให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับระบบสหกรณ์อุดมการณ์หลักการและวิธีการสหกรณ์ เจ็ด ประสานงานและสนับสนุนการดำเนินตามระบบส่งเสริมสหกรณ์ กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการบริหารจัดการสหกรณ์ประกอบด้วย ข้าราชการจำนวน สี่ คน และพนักงานราชการจำนวนหนึ่งคน กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการบริหารการจัดการสหกรณ์ตั้งอยู่ชั้นสองของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดกระบี่ภารกิจหลักของกลุ่ม หนึ่ง ส่งเสริมการดำเนินงานตามหลักธรรมาภิบาลส่งเสริมให้สหกรณ์มีการบริหารจัดการที่ดีโปร่งใสตรวจสอบได้และเป็นไปตามหลักธรรมาภิบาล สอง พัฒนาศักยภาพการบริหารจัดการเพื่อเพิ่มพูนความรู้ความสามารถในการบริหารจัดการการเงินการบัญชีและการดำเนินธุรกิจของสหกรณ์ สาม แก้ไขปัญหาและอุปสรรคให้คำปรึกษาและช่วยเหลือสหกรณ์ในการแก้ไขปัญหาและอุปสรรคเช่นปัญหาหนี้สินของสมาชิกปัญหาขาดทุนสะสม สี่ สนับสนุนการดำเนินธุรกิจของสหกรณ์ให้สหกรณ์มีการดำเนินธุรกิจที่หลากหลายและมีประสิทธิภาพเพื่อสร้างรายได้และผลกำไรให้กับสมาชิกซึ่งถือเป็นภารกิจสำคัญในการเป็นแหล่งทุนและกลไกสนับสนุนการดำเนินงานของสหกรณ์เพื่อให้สหกรณ์สามารถดำเนินธุรกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพสร้างความเข้มแข็งและยั่งยืนให้กับ ระบบสหกรณ์โดยรวมและส่งเสริมคุณภาพชีวิตของสมาชิกสหกรณ์ให้ดียิ่งขึ้น กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจสหกรณ์ประกอบด้วย ข้าราชการจำนวนสามคน และพนักงานราชการจำนวนสองคน กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจสหกรณ์อยู่ชั้นหนึ่งของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดกระบี่ มีอำนาจหน้าที่ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ศึกษาวิเคราะห์ให้คำปรึกษาแนะนำเกี่ยวกับการพัฒนาธุรกิจและส่งเสริมการตลาดแก่สหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร สอง ศึกษาวิเคราะห์ส่งเสริมและพัฒนาสินค้าการบรรจุภัณฑ์และรูปแบบการบริการเพื่อเพิ่มมูลค่าสินค้า สาม ศึกษาวิเคราะห์ข้อมูลด้านการตลาดและส่งเสริมการเชื่อมโยงธุรกิจระหว่างสหกรณ์ สี่ ให้คำปรึกษาแนะนำในการแก้ไขปัญหาด้านการดำเนินธุรกิจให้แก่สหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร ห้า ประสานงานให้ความช่วยเหลือในการดูแลรักษาและการพัฒนาเทคโนโลยีการผลิตสินค้าเกษตรให้แก่สหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร หก ติดตามและดำเนินการประเมินผลรายงานผลงานและโครงการต่างๆในหน้าที่ความรับผิดชอบของกลุ่มงาน ฝ่ายบริหารทั่วไปประกอบด้วย ข้าราชการสองคน พนักงานราชการสี่คน พนักงานจ้างเหมาบริการห้าคน และเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยองค์กรสงเคราะห์ทหารผ่านศึก ในพระบรมราชูปถัมภ์สองคน ฝ่ายบริหารทั่วไปอยู่ชั้นหนึ่งของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดกระบี่มีอำนาจหน้าที่ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ดำเนินการเกี่ยวกับการจัดทำแผนยุทธศาสตร์ติดตามรวบรวมแผนงานจัดทำรายงานผลการปฏิบัติงานและจัดทำคำขอตั้งงบประมาณของสำนักงาน สอง ดำเนินการเกี่ยวกับงานการเงินการบัญชีวัสดุครุภัณฑ์จัดซื้อจัดจ้างและการบริหารงานบุคคลของสำนักงาน สาม ดำเนินการเกี่ยวกับงานสารบรรณและงานบริหารทั่วไปของสำนักงาน สี่ ติดตามเร่งรัดและประเมินผลการปฏิบัติราชการตามแผนงาน โครงการและคำรับรองการปฏิบัติราชการของสำนักงาน ห้า เป็นศูนย์ข้อมูลสารสนเทศของสำนักงานและจัดทำปรับปรุงข้อมูลสารสนเทศของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร หก ดำเนินการด้านเผยแพร่และประชาสัมพันธ์ เจ็ด ปฏิบัติงานร่วมกับหรือสนับสนุนการปฏิบัติงานของหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องหรือได้รับมอบหมาย กลุ่มตรวจการสหกรณ์ประกอบด้วย ข้าราชการสามคน และพนักงานราชการสองคน กลุ่มตรวจการสหกรณ์ตั้งอยู่ชั้นสองของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดกระบี่ มีบทบาทสำคัญในการตรวจสอบกำกับดูแลและส่งเสริมให้สหกรณ์ดำเนินงานอย่างถูกต้องตามกฎหมายระเบียบ และหลักธรรมาภิบาลศึกษาวิเคราะห์ และตรวจสอบกิจการและฐานะการเงินของสหกรณ์ ดำเนินการเรื่องร้องเรียนวินิจฉัยปัญหา และให้คำปรึกษาด้านข้อกฎหมาย รวมถึงติดตามประเมินผลและจัดทำรายงานเสนอผู้บริหาร กลุ่มยังมีหน้าที่วางระบบตรวจสอบที่มีประสิทธิภาพ พร้อมประสานความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ เพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปอย่างราบรื่น เพราะเรามุ่งมั่นให้ทุกสหกรณ์โปร่งใสเข้มแข็ง และเป็นที่เชื่อมั่นของสมาชิก และประชาชน นิคมสหกรณ์คลองท่อมประกอบด้วย ข้าราชการสองคน พนักงานราชการหนึ่งคน และพนักงานจ้างเหมาบริการสี่คน นิคมสหกรณ์อ่าวลึก ประกอบด้วยข้าราชการสามคนลูกจ้างประจำหนึ่งคนพนักงานราชการหนึ่งคน และพนักงานจ้างเหมาบริการสี่คน นิคมสหกรณ์มีอำนาจหน้าที่ในการศึกษาวิเคราะห์ และงานแผนการจัดที่ดินให้แก่ราษฎรในเขตพื้นที่นิคมสหกรณ์ดำเนินการออกหนังสือแสดงการทำประโยชน์ในที่ดิน การจัดที่ดิน เพื่อการครองชีพแก้ไขปัญหาในการบุกรุกที่ดิน พิจารณาและควบคุมการใช้ทรัพยากรธรรมชาติในเขตนิคม กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์หนึ่งประกอบด้วย ข้าราชการสองคน พนักงานราชการหนึ่งคน และพนักงานจ้างเหมาบริการหนึ่งคน กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์สองประกอบด้วย ข้าราชการหนึ่งคน และพนักงานราชการหนึ่งคน กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์สามประกอบด้วยข้าราชการสองคน พนักงานราชการหนึ่งคน และพนักงานจ้างเหมาบริการหนึ่งคน กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์สี่ประกอบด้วยข้าราชการหนึ่งคน และพนักงานราชการหนึ่งคน กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์หนึ่งถึงสี่มีอำนาจหน้าที่ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ดำเนินการให้เป็นไปตามกฎหมายว่าด้วยสหกรณ์กฎหมายว่าด้วยกลุ่มเกษตรกรและกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องในพื้นที่รับผิดชอบ สอง ส่งเสริมและพัฒนาการบริหารงานสหกรณ์ทุกประเภท และกลุ่มเกษตรกรในพื้นที่รับผิดชอบ สาม ส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจของสหกรณ์ทุกประเภท และกลุ่มเกษตรกรในพื้นที่รับผิดชอบ สี่ เผยแพร่และให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับระบบสหกรณ์อุดมการณ์หลักการ และวิธีการสหกรณ์ให้แก่บุคลากร สหกรณ์กลุ่มเกษตรกร และประชาชนทั่วไป ในพื้นที่รับผิดชอบ ห้า ส่งเสริมและพัฒนาสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรให้ผ่านเกณฑ์ มาตรฐานของกรมส่งเสริมสหกรณ์และรักษาระดับมาตรฐานสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรเดิม หก ประสานและสนับสนุนการดำเนินงานตามระบบส่งเสริมสหกรณ์และระบบการตรวจการสหกรณ์ เจ็ด ปฏิบัติงานร่วมกับหรือสนับสนุนการปฏิบัติงานของหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องหรือได้รับมอบหมาย